เค ก็ นี่โอเค จริงๆถ้า15แล้วก็สามารถทำข้อ16 17ได้นะ <laughs> โอเค อันนี้ มาดู ข้อ11นะ แสดงว่า10ครูเฉลยแล้วเนาะใช่ไหม ชำนาญเดี๋ยว2คำ อ๋อก็ต้องตอบข้อ1
ใช่
เดียว ต่อมา11ไม่มีคำยืมภาษาบาลีสันสกฤตปนอยู่เลย
ตอบเอ่ม หนูตอบไปว่าสี่แต่ไม่รู้ถูกเปล่า
4คำว่าวินัย วินยะ นยะ
อ๋อ
นีคือ นีคือนำแล้วก็เติมอะปัจจัยทำให้เสียงนีกลายเป็นนยะวินัยเป็นคำบาลี เนาะทั้งบาลีและสันสกฤตอ่ะ
หนูรู้แค่ว่า11ข้อ2คำว่าวิธีมัน
เปลี่ยนใหม่ วิธีแล้วก็การด้วยนะแล้วก็อาหารด้วยนะ โอเคไหม วิธีการอาหาร
แล้วก็สามมันคือคำว่า ผล
ผลบวกกับการเนาะ คำที่มักจะลืมกันคือคำว่าการ ในการแปลว่าทำ ในการทำ ตอบข้อ1นะ ไม่มีเลย ขวัญเป็นเขมร โอเค ไม่มีเลยจ้ะ ต่อมา12
12หนูตอบว่า นิสิตปรารถนาศักดินาอักษรค่ะ
สันสกฤตเนาะ สันสกฤต ถูก เดี๋ยวไทยทานิ บาลีคือสิ่งที่ควรจะให้เนาะเดยดานะเดยดัมมะเดยดานะแต่ว่ากัชนะกัชนะแปลว่าขณะ นะกัชนะทวิชรัตถา นั่นละที่วาจกาจารย์นิระอสระนิระอลสประกอบพานคีริโยลาและเต็มใจนี่คือละหุเรียงกัน6ตัว7ตัวแบบโอ้สุดยอดมากบทนี้นะแล้วก็เกษตระเป็นสันสกฤตมนตรีมันตรีโอเคสันสกฤต ทายทานมันบาลีนะ จริงๆแล้วอ่ะเขาเอามาหลอกเราด้วยกันที่ เฮ้ยนิสิตมันเป็นบาลีได้อ่ะ นางไม่รู้แน่เลยว่า ได้ทั้ง อังกฤษและสันสกฤต ทั้งบาลีและสันคือทายทานเนี่ย ถ้าใช้กฎเราก็คือสระไอมันเป็นสระเสียงเกินสระเกินเนาะใช่ไหม สอสอหันควบเกินไม่ตามหรือถ้าตามกฎปุ๊บทายทานจะกลายเป็นสันสกฤตทันที ถูกไหมแต่จริงๆแล้วคำนี้ไม่มีทั้งไทย คือเป็นคำไทยที่ใช้รูปแบบจากสันสกฤตมาเป็นแนวมันมาจากเดยดัมเดยดานะเดยดานะเดย มันเป็นตัว D A อ่ะ D E อ่ะ เดยดาดานะอ่ะเดี๋ยวดูคำอื่นสิจรัสตำบลสัมปทานปริชา จรัสเขมรตำบลเขมรสัมปทานบาลี เพราะว่ามอม้าแล้วตามด้วยปอปลาเห็นไหมถ้าเป็นสันสกฤตจะเป็นสัมประดานะประดานะแล้วก็ปริชาสันสกฤต ต่อมาไพรีเวรี สันสกฤตหัสดีสันสกฤตกีรติสันสกฤตโอฬารบาลี โอเคบาลีเพราะอะไร ใช้ลอจุลาเนี่ยใช้ลอจุลาเป็นบาลีครูว่าอันเนี้ยเขาน่าจะมองแบบนี้ว่าคือนิสิตมันได้ทั้งบาลีและสันสกฤตดังนั้นจึงคิดว่าเป็นบาลี ได้โอเค ก็น่าจะตอบข้อหนึ่ง โอเค
ข้อหนึ่งเป็นสันสกฤตทั้งหมด
เนี่ยก็ ไทยดานะเนี่ยเอาเขาเฉลยอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอเคแต่ครูเฉลยข้อหนึ่งเพราะนิสิตมันได้ทั้งบาลีและสันสกฤตแต่เมื่อดูรูปของไทยทานะเนี่ยมันใช้รูปของสันสกฤตถูกไหมเพราะมันเป็นสระไอไม้มาลาย อัมไอ อัมไอไม้มาลายแล้วก็เอาเนี่ยเราสามอันตัวเนี้ยแทน ความเป็นสันสกฤต โอเค นะ โอเคต่อมา ไทยะมันแปลว่าสิ่งที่ควรให้ ต่อมาข้อ13
ข้อ13หนูตอบไปว่า เปรมกับบุหลันกินไอติมเสร็จไปเล่นเทนนิส
ไอศกรีม เสร็จ เดี๋ยว
รู้สึก
ลอง
เปรมมันจะเป็น
นับดูทีละอันเนาะช่วยกันนับครูเป็นบาลี คอมพิวเตอร์อังกฤษ สบายบาลี ทำเป็นสันสกฤต4คำ โอเค4คำแล้วนะ
สบายเป็น
ครูบาลี คอมพิวเตอร์อังกฤษ สบายบาลีทำสันสกฤต โอเค ต่อมา เปรมเปรมะนี่มันเป็น สันสกฤตเนาะ เปรมะเปรม บุหลันเป็นชวา โอเคไอศครีมเป็นอังกฤษเสร็จเป็นเขมรเทนนิสเป็นอังกฤษ โอเค ได้5ต่อมาถนนเขมร ราชดำเนินนับเป็นหนึ่งคำนะก็จะเป็น คำประสมระหว่างบาลีกับมันก็คือว่าเป็นภาษาต่างประเทศเนาะก๋วยเตี๋ยวจีนเกาเหลาจีนอร่อย อร่อยเนี่ยเป็นคำที่ถกเถียงกันอยู่ว่ามันคือคำมาจากภาษาอะไร <laughs> สุดท้ายมันมีใช้แค่ในไทยอย่างเดียวอร่อยในขณะที่ อะไรอะ ลาวแซบ แต่ ไทยเหนือก็เป็นลำอย่างเงี้ย จริงๆมันคำเรียนเสียงแหละต่อมามินตรา มินตราสันสกฤตเนาะสุขะบาลีและสันสกฤตต่อมาการศึกษา สันสกฤต เทคโนโลยีอังกฤษการเกษตร อ้าว เราจะนับยังไงวะ <laughs> คือมันดันพร้อมมันดันเท่ากันอ๋อหลากภาษาเขาใช้คำว่าหลากภาษานะ คือถ้ามินตราความสุข ศึกษาเทคโนโลยีมันมีแค่สันสกฤตกับอังกฤษ โอเคแต่ในขณะที่ข้อ2เนี่ยมันหลายภาษาโอ้ยสอนยากจังเลยอ่ะ ไม่ใช่
มินตรานี่อะไรนะคะ
มินตราสันสกฤต มินตรา
ไม่ใช่ชวาเหรอ
อะไรนะ
ใช่ชวาหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
มิน
ทำไมอ่ะทำไมคิดว่ามิน
เพราะว่า เขาเขียนไว้ว่าชวา
อ้าวเหรอ
เขียนว่าตราคือชวา
มินตรามันชวามันจะคำว่าอะไรเราไม่มีหนังสือชวาเลย บาฮาซามาเลเซียไม่มีมินตรามินตราเดี๋ยวขอเช็คนะฮะ ขอเช็คแป๊บหนึ่งว่ามินตราภาษาอะไร
ค่ะ แล้วก็คำว่าสบายคืออะไรนะคะที่ครูบอก
คือบาลี
แต่ว่าเขาเขียนให้หนูว่าเขมร
ซึ่ง เขมรรับมาจากบาลีอีกทีเพราะมันคือคำว่าสัปปายะโอเคไหม
อ้าว
มินตราเป็นชวาจริงเหรอมินตรา
มินตราคือชวา เขาเขียน
เอาต้นกฐินมินตราเดี๋ยวแป๊บนึงต้นกฐินชวาชวาโอเค ถูกแต่ว่า
อ๋อ
มันก็อาจจะมาจาก สันสกฤตแหละ คือคนไม่เรียนสันสกฤตเนี่ยก็จะไม่รู้ว่ามันไม่ได้เรียนแบบลึกๆสันสกฤตเนี่ยก็จะไม่รู้
อย่างคำว่า
คำเหล่านี้
ราชดำเนินเขาก็เว้นนะคะแบบเป็นราชกับดำเนิน
ราชะก็คือบาลีดำเนินคือเขมร อือฮึ
อ่าโอ้โหเว้นนี้เลย
อืม เออ
มินตรา ไม่เคยได้ยิน
เดี๋ยวครูหาก่อนนะว่าในสันสกฤตมีไหม ในสันสกฤต dictionary มินตรา เดี๋ยวครูต้องไปใช้เล็กซ์เดี๋ยวดูว่าเวลาที่ครู ที่ครูเช็คคำศัพท์จะอย่างไรนะฮะเนี่ยครูต้องไปดูที่ dictionary ที่แบบ ทั้งโลกเขาดูกัน <laughs> เดี๋ยว ทางด้านสันสกฤต แล้วก็ใช้ lexilogos ต้องพิมพ์ให้ ด้วยระบบปึ๊บว่าทำไมมันเลื่อนออกมาไม่ได้ล่ะคะ อันนี้
อ้าว
มีปัญ
ขอ
อันนี้มันบังโอเค อันนี้ lexilogos แล้วก็หาที่สันสกฤต ชวาเนี่ย
ครูค่าเรียนนี่จ่ายไปหรือยังนะคะ
ยังเลย
ยังเลยใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวให้เดี๋ยว ครูส่งเลขบัญชีมาให้ทางหนูก็ได้ค่ะ
โอเคจ้ะ สันสกฤตเทวนาครี ไม่ใช่เทวนาครีต้องเป็นสันสกฤต ละติน ก็เป็นมินตรา ปกติมันแปลว่ามินน่ะแปลว่าเงินกระสาบ ชาร์ปนะ ไม่มีคำนี้ ถ้ามินตราเฉยๆล่ะ มินตรา ไม่มี มิน มิน มินตรา มินตราคำศัพท์ มินตรา มินตรา คือฟังเสียงแล้วมันมินตรา in Bahasa in Bahasa อินโดนีเซีย Indonesian name Bahasa Indonesian No, not this one ไม่มีคำว่ามินตรา อุรดู อุรดู ถ้าอุรดูมาจากโน่นแน่เลยสันสกฤตค่ะ แล้วมันก็แปลงอ่ะ ไทยอาจจะรับมาจาก ชวาแต่จริงแล้วไม่ใช่ โอเค that's it อือฮึแล้วแต่นาง เนี่ยความยากของภาษาไทยเพราะว่าบางทีอ่ะคนที่แบบออกข้อสอบไม่ได้รู้ลึกขนาดนี้อ่ะ <laughs> ความรู้ลึกผิด โอเคแต่นางก็ใช้ตามนี้นะ มันเป็นต้นกระถิน ก็ตามราชบัณฑิตอยู่
อ่า
โอเคตามนั้นฮะ โอเคจากป้าย ถึงไหนละ พ่อ เพราะฉะนั้นมันก็หลากภาษาเนาะเปรม สันสกฤตบุหลันชวาไอศกรีมอังกฤษเสร็จเขมรเสร็จเขมร <laughs> เทนนิสอังกฤษ เนาะ สี่ภาษา โอเคไปต่อมาดูแก่สิ แก่ ไม่ถูกต้อง ผู้ว่า
แต่มันก็ มันอะไร ดีต่อทุกคนหรือเปล่า
พนักงานประชาสัมพันธ์
แต่มันไม่ใช่ดีต่อ
มันจะต้องดีต่อทุกคนนะถูกต้อง ให้แก่ก็คือมหาลัยใหญ่กว่าใช่ไหมมหาลัยใหญ่กว่านักศึกษาดังนั้น ก็คือ แก่ให้เด็กก็คือแก่ถูกไหม ต่อมา เกศสุรังอาจารย์เกศสุรังให้แก่พนักงานกัน ก็ถูกไหม เลยตอบข้อ3โอเคไป อันนี้ล่ะ
เออ
คำว่ากันในข้อใดไม่ใช่คำกริยา
อันนี้หนู ว่าน่าจะเป็น ข้อ สามหรือเปล่าไม่รู้ ไม่สามก็หนึ่ง
อ๋อข้อสองมันดันมี คำว่ากันคำแรกอ่ะไม่ใช่ คนกันเองอ่ะกันเองคุณ แต่ คำหลังอ่ะใช่ไม่น่าจะมาจากมากันท่ากันเลย คำที่สองใช่ แต่คำที่สามไม่ใช่ โอเคไหม ซึ่ง คำว่ากันแบบเนี้ยต่างบ้างกันเขาเรียกว่าวิภาคสรรพนามคือการแบ่งว่ามีใครกี่คนอะไรเงี้ย ส่วนข้อหนึ่ง กันอยู่แล้วแหละป้องกันเนาะป้องกัน ข้อสองข้อสามไปไหนไปกัน อันนี้ไม่ใช่ถูกต้อง ข้อสี่โชคดีที่เขากันไว้ มิฉะนั้นจะต้องหล่นลงมากันก็คือกันนะก็คือป้องกันกีดกันโอเคตอบข้อ3จริงๆแล้วข้อ2อ่ะมันมีความเป็นได้ไปได้ทั้งสองเนาะ <laughs> คือสมมุติว่า ตอนเด็กๆที่แบบครูจะต้องมาแข่งทักษะอะไรแบบเนี้ย ถ้าครูจะเช็คได้เลยว่าข้อไหนครูถูกครูผิด พอครูได้คะแนนน้อยสมมติเขามี50ข้อนะ ครูได้49คะแนนคะแนนออกมา49เขาจะตรวจแบบสุดๆพอครูได้49ปั๊บ ครูจะรู้เลย ข้อเนี้ย เขาจะต้องเฉลยอีกอันหนึ่งแน่เลยสมมุตินะ ถ้าเขาข้ออย่างกรณีข้อเนี้ยข้อ3เขาเฉลยข้อ3แน่เลยสิ่งหนึ่งที่ฉันคิดว่าอาจจะใช่อ่ะคือข้อ2ครูก็จะเดินไปห้อง <laughs> อันนั้นเป็นคน assertive มากเป็นคน assertive แบบ ก็จะบอกว่า คำว่ากันในข้อใดไม่ใช่คำกริยาในเมื่อข้อ3มีคำว่ากันหนึ่งคำเท่านั้นที่ไม่ใช่คำกริยาแต่ข้อ2มี2คำ และมีคำกริยาอยู่ด้วย ระหว่าง1กับ2อะไรมากกว่า <laughs> ถามแบบเนี้ย1กับ2อะไรมากกว่า2ถูกไหมดังนั้นอ่ะ ตอบข้อ2ผิดตรงไหน เนี่ย <laughs> อย่างเงี้ยครูร้ายนะครูเป็นคนเด็กที่แบบ เออซึ่งแบบหลายครั้งนะที่มีการแข่งขันทักษะระดับเขตแล้วแบบครูต้องไปแย้งเรื่องการเฉลยของกรรมการ
<laughs>
เออ ครูแบบ ครูทดไว้ละเรื่องเนี้ยเขาต้องตอบอันนี้แน่นอนเขาต้อง รู้นะว่าเขาจะเฉลยอะไร แต่เลือกที่จะตอบแบบที่ตัวเองอยากตอบ <laughs> แล้วก็พอคะแนนออกมา ฉันก็ชนะเลิศอยู่ดีแหละ แต่ มันไม่ชนะตรงที่ มันอะไรอ่ะมันเฉลยผิด <laughs> อย่างเงี้ยเออแย่อ่ะมาอีกสองข้ออันนี้ต้องทำก่อน ประพันธสรรพนามเป็นยังไง ให้จำแบบนี้มันจะมีที่ซึ่งอันประพันธสรรพนามจะต้องตามด้วยกริยาผู้ที่ซึ่งอันประพันธสรรพนามจะต้องตามด้วยกริยานะ ก็เลยตอบข้อ
ผู้ที่ซึ่งอันจะต้องตามด้วยกริยา กริยาเอ่ม ข้อสี่ ไม่ใช่
อย่างที่ไม่มีใคร ไม่มันเป็นกริยาไหม มีอ๋อหนูคิดว่ามีใช่ไหมไม่มีใคร
อืม
อย่างที่ as เนี่ยมันแปลภาษาอังกฤษ as no one can be กับมันจะไม่ใช่แค่กริยาเฉยๆบางทีถ้ามันเป็นประธานถ้าเป็นคำนามก็คือต้องตามด้วยกริยาอีกทีก็คือเป็นประโยค เฮ้ยมองข้ามข้อนี้ไปได้ไง
เดี๋ยว ที่ แห่งนี้เหรอ
แล้วที่นี้มันเป็นสถานที่อยู่แล้ว
อ๋อ ฉันชอบของที่ซื้อมาเมื่อเช้า
ซื้อเป็นอะไร
เป็นกริยา
<laughs> เออโอเคยัง ตอบข้อ3ผู้ที่ซึ่งอันประพันธสมานจะต้องตามด้วยกริยาเนี่ยที่ซื้อมาเมื่อเช้าของไหนล่ะของที่ซื้อมาโอเคนะ ข้อ17กริยาสภาวมาลาเนี่ยชอบออกแบบนี้แหละข้อสอบม.3 ม.6 เขาจะไม่ใช้คำอะไรเวอร์วังแบบนี้เลยนะกริยาสภาวะมาลาคือกริยาทำหน้าที่เหมือนคำนามอย่างเช่นวิ่งเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดวิ่งอย่างเงี้ยมันเป็นกริยาเนาะแต่พอมัน ตามด้วยกริยาอีกตัวหนึ่งคือเป็นมันทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคอย่างเงี้ยมันเป็นหน้าที่ของคำนามโอเค รู้ยัง
ค่ะ ทำเหมือนคำนามอืม
คือเป็นประธานหรือเป็นกรรมหรือส่วนเติมเต็ม
ยา ที่ คำนาม
ประธานของประโยคที่หนึ่งคือใคร
ประธานคือ ครู
ครูนะครูสั่งให้นักเรียนไปปิดประตูมันมีประธานตัวที่สองด้วยนะ แต่จริงๆแล้วเป็นผู้รับใช้เขาเรียกว่าผู้รับใช้นะผู้รับใช้ก็คือนักเรียน อย่างนี้เขาเรียกประโยคแบบนี้ว่าเหตุกตุวาจกเหตุกตุหมายถึงไปกัดตูดนั่นแหละ เป็นผู้ที่ใช้ให้คนอื่นไปทำใครใช้ให้ไปอย่างเงี้ย ใช้ให้คนอื่นไปทำนะคือไม่ได้ทำเองครูสั่งให้นักเรียนไปปิดประตูนะก็เป็น ประธานสองตัวแล้วตามด้วยกรรมตรงของประธานตัวที่สองถูกไหม แล้วก็ต่อมา ซึ่งอันนี้กริยาก็ทำกริยาอยู่ปกติเนาะใช่ไหมส่วนไอ้คำว่าให้กับคำว่าไปเนี่ยมันเป็นกริยาช่วยเป็นคำช่วยกริยาคือสั่งให้อย่างเงี้ยมันคือ อะไรอ่ะส่วนที่ไปเสริมว่า จริงๆมันมีลักษณะเหมือน adverb ด้วยซ้ำไปนะต่อมาข้อ2นกกำลังคาบกิ่งไม้กลับรังบนต้นสน นกกำลังคาบกำลังก็คือขยาย คือ คำช่วยกริยาที่คาบก็คือ แล้วกิ่งไม้ก็เป็นกลัมแล้วก็กลับรังกลับมันก็เป็นกริยาอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ต่อมา เกิดเนี่ยประโยคชนิดนี้เขาเรียกประโยคที่เป็นประโยคเน้นกริยา แสดงว่ากริยาคำว่าเกิดก็ยังทำหน้าที่เป็นกริยาอยู่ถูกไหมเกิดพายุไต้ฝุ่น ฮากิบิส เข้าถล่มก็คือพายุมันเข้าไปถล่มมันทำกริยาต่อเนื่องอ่ะใช่ไหม
อืม
ต่อมา เดินออกกำลังกายตอนเช้ากริยาของประโยคนี้คือ ทำ
เดินออกกำลังกายก็ อ๋อ
ใช่ไหมในขณะที่เขามาเดินออกกำลังกายเนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไร อะไรไปทำให้ประธานถูกไหม
ประธาน
ดังนั้นก็เลยตอบข้อไหน
ตอบข้อสามค่ะ
เนาะ เฮ้ยมันจะตอบข้อ3ได้ไงเฮ้ย
อ้าว ตอบข้อสี่เหรอ
ตอบข้อ4เดินออกกำลังกายมันเป็นประธาน เวลาที่ กริยาทำหน้าที่เป็นประธานมันคือกริยาสภาวะมาลาโอเค งง เหมือนงงอยู่
<laughs>
ครูยกตัวอย่างว่าอะไรนะวิ่งเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุด วิ่งเป็นประธานของประโยคนี้ถูกไหม โดยที่ตัวมันเองอะ ทำกริยาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น ถูกไหม ใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งลักษณะอย่างเนี้ยมันคือกริยาที่ทำหน้าที่เหมือนกับคำนาม ถ้านึกถึงภาษาอังกฤษมันคือการใช้ infinitive เช่น to run is good exercise อย่างเงี้ย โอเคยัง ถ้าพูดว่า to run ปั๊บตัวนั้นน่ะ to run มันเป็นกริยาของประโยคปั๊บ
เป็น
ไม่เป็น to run เป็นคำนามเป็นทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค คือถ้าเป็นประธานหรือเป็นกรรมอ่ะมันไม่ได้เป็นกริยา กริยาหมายถึงเป็นภาคแสดงโอเคไหมภาคแสดงของประโยคคือ is ใช่ไหม เข้าใจไหมเนี่ย <laughs> อ่ะดูข้อ3กับข้อ4ใหม่
เดี๋ยว
เกิดเนี่ยมันสามารถเกิดเองได้โดยที่ไม่ต้องมีประธาน ดังนั้นข้อ3เนี่ยไม่ต้องมีประธานไม่มีประธานเลย ถูกไหม เมื่อมันไม่มีประธานก็แสดงว่าไม่มีคำ ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ที่จะมีกริยาที่ทำหน้าที่เป็นประธาน โอเคยัง มันเป็นประโยคที่มีแต่กริยาอย่างเดียวเลยอะ
อื
เห็นไหม
ม
โอเคไหม
ค่ะ
โดยที่ประโยคนี้ไม่ต้องมีประธาน มันก็สุดท้ายมีเกิดปรากฏมี3คำนะจำไว้แบบนี้ มีเกิดปรากฏเหมือนภาษาอังกฤษมันก็จะใช้ there is there are ได้เลยโดยที่มันไม่ต้องมีประธานตัวใหม่ถูกไหม แต่ถ้าใช้มีแบบ I have you have อย่างเงี้ย ก็จะต้องมีประธานคือ I you we they he she it แล้วแต่คำนามอะไรก็ตามนะแต่ในขณะที่เกิดก็คือ เกิดขึ้นมาได้เลยนะสิ่งนี้มันผุดขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องเป็นประธานดังนั้น เมื่อเห็นอย่างนี้ข้อ4จึงถูกต้องเพราะอะไร เดินออกกำลังกายตอนเช้าขีดเส้นใต้1เส้น แล้วก็ทำให้วงมันไว้ว่าเลยนี่คือกริยาของมันใช่ไหมไอ้ก้อนข้างหน้าเนี่ยที่ขีดเส้นใต้เนี่ยมันคือ ประธาน แล้วมันทำให้เกิด สิ่งที่ตามมาคือข้างหลังคือร่างกายแข็งแรงโอเคปะ พี่ยัง
<laughs>
อ่ะต้องเขียนให้ดูไหม
ได้ได้ได้อยู่
ได้อยู่เข้าใจแล้วเนาะโอเค มันยากแหละเรื่องนี้อ่ะ มาทีนี้เราจะมาพูดถึงคำซ้อนคำผสม แล้วก็คำซ้ำนะฮะครูส่งชีตไป เห็นปะ ขอเอาอันหลังสุดมั้ง ไม่ใช่อันหลังสุดมันเป็น เอาของม.1 ครั้งที่4นะ เฮ้ยตกลงอันไหน แป๊บนึงครูเปิดไฟล์ก่อน Where is it? ครั้งที่3นะม.1 ครั้งที่3ก่อน <coughs> Oh sorry ม.1 ครั้งที่3แล้วม.1 ครั้งที่4สร้างวลีและประโยค โอเค แล้วก็การสร้างคำ เวลาที่เราคำศัพท์ในภาษาไทยเนี่ยเราไม่พอเนาะ มันก็จะต้องมีการสร้างคำใหม่ ในภาษาไทยเราสามารถสร้างคำใหม่ด้วยการทำอะไร
สร้างคำใหม่
เราอยากได้แบบ โอ้ยฉัน มันสถานที่เนี้ยมันมีน้ำเยอะเลยนะใหญ่มากเลยฉันจะเรียกว่าอะไร
เชื่อมคำ
มันจะเป็นมันก็เอาคำสองคำมาใช้ร่วมกันใช่ไหม
ผสม
ใช่ไหม การเอาคำสองคำมาใช้ร่วมกันอย่างนี้เรียกว่าประสมโอเคปะ การประสมคำ นะฮะ ทีนี้ อะไรเดียว ผสม and then ไฟล์ ตกลงก็ใช้อย่างนี้แหละ This one no อันนี้มันดาวน์โหลดไว้เหรอ โอเค ไอ้ เอา ไม่ใช่ดาวน์โหลด ไม่ ดาวน์โหลด เดี๋ยว เมื่อกี้หยุดไว้สัก stop share แล้วก็ ไม่